สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่ร้านพันโต๊ะที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีโอกาสมาพบกับท่านพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณา นักทอล์กโชว์ชื่อดังของเมืองไทย และท่านเป็นครูบาอาจารย์ของลุงแดง เคยช่วยเหลือในโครงการเปิดสวิตช์หัวใจหาเงิน เก้าสิบสี่ ล้านบาท เพื่อซื้อเครื่องมือผ่าตัดหัวใจให้กับโรงพยาบาลลำปาง ในระยะเริ่มแรก เราจัดทอล์กโชว์เปิดสวิตช์หัวใจ สิบสาม รอบ สิบสาม อำเภอ เพื่อหาเงินมาซื้อเครื่องมือผ่าตัดหัวใจจนประสบความสำเร็จ วันนี้ท่านเมตตาได้มอบหนังสือให้กับลุงแดงเพื่อนำไปเผยแพร่เพื่อให้ผู้ที่ติดตามลุงแดงได้รับรู้เราไปพบกับท่านอาจารย์กันนะครับ
ครับหนังสือเล่มนี้นะครับมีคุยกับผีมีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือนข้าพเจ้าตั้งปณิธานกลับนิพพานชาตินี้หนังสือทั้งสี่เล่มเนี่ยจะมอบให้กับลุงแดงนะครับเพื่อไปเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับให้พี่น้องชาวไทยได้ฟังฟังแล้วลองดูดีๆนะครับในเนี้ยมันมีอะไรหลายอย่างสิ่งที่มันอยู่ในหนังสือธรรมะที่ผมเรียนรู้มาเอาเงินแบงค์พันมากองให้เต็มพื้นที่ประเทศไทยแลกกับธรรมะที่ผมเรียนรู้มาไม่เอานะครับลองประเมินดูว่ามันมีคุณค่าขนาดไหนแล้วลองฟังลุงแดงเล่าสนุกนะครับโปรดติดตามลุงแดงนะครับในการเล่านิทานเรื่องนี้ครับขอบคุณครับ
ครับลุงแดงก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์พันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาที่กรุณาเมตตาให้ความรู้ให้ธรรมะกับลุงแดงในวันนี้ และยังให้หนังสือเพื่อไปเผยแพร่ต่อ ลุงแดงก็ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ด้วยกันนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ